กลับมาในช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมยังอยู่กับผมการุณครับและก็อาจารย์วิชาญเวชสุวรรณครับอาจารย์ครับกลับมาคุยกันต่อเราคุยกันไปเยอะแล้วนะอาจารย์เรื่องของการทำความสะอาดผิว
ครับ ฮะ ฮะ
แอบยังมีเรื่องของการบำรุงผิวไว้ด้วยคราวนี้ครับอาจารย์ครับผมอยากจะคุยต่อแล้วในเรื่องของการบำรุงผิวแบบพิเศษจริงๆนะอาจารย์
ฮะ ฮะ
กับผลิตภัณฑ์อีก4ตัวที่เรายังไม่ได้พูดถึงเนี่ยฮะ
ครับ ผลิตภัณฑ์อีก4ตัวที่เหลือนี้ก็จะเป็นอยู่ในชุด Dramatic
ครับ
ก็จะเป็นขั้นตอนที่ใช้ปรนนิบัติผิวพิเศษประจำสัปดาห์หรือประจำเดือน
อืม ครับ
นอกเหนือจากการบำรุงผิวหน้าธรรมดา
อาจารย์ต้องถามก่อนว่า คนเราเนี่ยเขาจะมีการผลัดเซลล์ผิว
ใช่ประมาณ 28-30 วัน
ประมาณเดือนหนึ่ง4 สัปดาห์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ประมาณเดือนหนึ่ง ใช่ใช่ฮะเบื้องต้นก็คือว่า คนเราเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ย
อืม
เซลล์กระบวนการการผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติของร่างกายมันเริ่มเสื่อมลง
ครับ อืม
มันทำให้เซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพหรือตายแล้วหรือสิ่งที่ตกค้างอยู่บนผิวเนี่ยมันไม่ค่อยหลุดออกไป
ครับ
มันก็เริ่มเกิดสิ่งตกค้าง
ครับ
แล้วก็เซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพแล้วหรือตายแล้วมันก็ตกอยู่ที่ผิว
อืม ครับ
มันก็จะกลายเป็นรอยผิวที่เกิดความหมองคล้ำ
ครับ
หยาบกร้านเหี่ยวย่นแล้ว
อืม
ดูชรานั่นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการช่วยกระตุ้นกระบวนการผลัดเซลล์ผิวการใช้เครื่องสำอางเขามีวัตถุประสงค์อยู่2อย่าง
ครับ
คือช่วยชะลอและช่วยลด
อ๋อ
ถ้าหากว่ายังไม่เป็น
ครับ
ถ้าใช้บางอย่างจะช่วยชะลอความชราให้มาช้าลงไปอีก
ครับ อื
แต่บางอย่างพอใช้แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วมีปัญหาแล้วพอใช้มันก็จะช่วยลดลง
ม ครับ อ๋อครับ
ก็จะทำให้ดูเด็กลงได้
อ๋อเป็นอย่างนั้นเอง
ใช่ก็จะเป็นกระบวนการแรกเลยที่อย่างที่บอกนะฮะก็คือ
ครับ
Dramatic
ครับ
Exfoliating Lotion Massage Lotion
ครับ
นะครับก็จะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว
ครับ
โดยที่เราใช้โลชั่นกับมือเรานี่แหละทำ
อืม
นะครับก็สามารถทำได้ กับผิวหลายๆชนิดนะฮะ
แห้งก็ได้
ผิวแห้งก็ได้แต่ว่าจะความถี่เนี่ยไม่เท่ากัน
มันก็ได้ อา
จะทำได้ขนาดไหนเนี่ยต้องไปดูสภาพผิวของแต่ละคนนิดนึง
ครับถ้าเป็นแห้งนะอาจารย์
ถ้าหากว่าเป็นแห้งผิวที่แห้งมักจะมีการลอกเป็นขุยได้ง่ายอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะทำบ่อย
อืม
นะครับหรือผิวบางผิวอาจจะไม่จำเป็นต้องทำเลยก็ได้ถ้าหากว่าผิวแห้งแล้วบางแล้วด้วย
ครับ อืม
หากก็ไม่ควรที่จะขัด
ครับ
ก็อาจจะกระโดดขั้นตอนไปเป็นการนวด
อื
แล้วก็พอกเพื่อบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นแทน
ม ครับ
นะครับแต่คนที่จะเหมาะที่จะทำการขัดก็ได้แก่คนที่ผิวค่อนข้างมันแต่ต้องไม่เป็นสิวนะครับ
อืม ครับ
คนที่เป็นสิวหรือมีอาการของการเป็นฝ้า
ครับ
หรือรักษาผิวอยู่เนี่ยไม่ควรที่จะทำการขัดผิวหน้า
ครับ เดี๋ยวนะอาจารย์เป็นสิวยังห้ามขัด
สิวเซียนไม่ใช่สิวเซียนสิวอักเสบครับ
สิวอักเสบห้ามขัด
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นสิวเซียนกับสิวอุดตันเนี่ยขัดได้ก็จะช่วยขจัดมันออกไปได้ดี
แล้ว อา สิวเซียนขัดได้สิวอุดตันขัดได้
ฮะใช่ใช่
สิวอักเสบห้ามขัด
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะมันเป็นการกระตุ้น
นะครับอาจารย์คราวนี้แล้วคนที่รักษาฝ้ากับรักษาหน้าทำไมห้ามขัดด้วยฮะ
เขาอยู่ในขั้นตอนกระบวนการรักษาของหมอซึ่งจะต้องดูแลอยู่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะใช้ ความน้ำหนัก
อืม
มันจะต้องใช้น้ำหนักในการทำเพราะฉะนั้นมันจะอาจจะไประคายเคืองกับผิวที่กำลังรักษาอยู่ได้ก็ควรจะเลี่ยงดีกว่า
ครับ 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 อาจารย์อย่างขั้นตอนการขัดเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
ขั้นตอนในการขัดสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องรู้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยว่าผิวของเราควรจะทำการขัดหรือไม่
อืม
อย่างที่บอกต้องดูอาการสภาพของผิวก่อน
ครับเป็นสิวอักเสบห้ามนะครับคุณผู้ชมครับกับเป็นฝ้าอยู่แล้วกำลังรักษาอยู่ก็ห้ามเหมือนกันหรือไปทำหน้าที่สถานเสริมความงาม
อา ฮะ ใช่ๆอา ครับๆใช่
ยังดูแลอยู่คุณแพทย์กำลังดูแลอยู่เนี่ยนะก็ห้ามเหมือนกันแต่คนที่ผิวแห้งนะครับอาจารย์ก็แนะนำบอกว่าถ้าดูแล้วเนี่ยผิวของคุณเนี่ยแห้งมากๆก็ไม่ควรทำเหมือนกันอาจจะข้ามขั้นตอนนี้ไปก็ได้แต่ผิวมันทำได้แน่นอนนะครับ
อาครับ ครับ ใช่ๆอืมครับ ครับทำได้แต่ต้องมันและไม่เป็นสิวอักเสบเท่านั้น
มันแล้วไม่เป็นสิวนะผิวผสมได้ไหมฮะ
ผิวผสมทำได้ครับ
ผิวผสมก็ได้
ครับได้
คราวนี้เริ่มขั้นตอนการขัดเลยฮะอาจารย์
สิ่งแรกก็คือน้ำหนักมือ
อืม
หาน้ำหนักมือจะต้องเบา
ครับ
แรงไม่ได้
ครับ
ไม่ว่าผิวประเภทไหนเนี่ยการทำอะไรกับใบหน้าควรจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบา
ครับ ครับ
ยกเว้นเราตั้งใจที่จะยกหน้าจริงๆถึงจะใช้น้ำหนักได้เพราะฉะนั้นการควบคุมน้ำหนักมือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ครับ อืม แล้ววิธีการถูแบบเป็นลักษณะเฉพาะเนี่ยฮะอาจารย์เขาถูหรือขัดยังไงครับ
สำหรับโลชั่น Dramatic ตัวนี้เนี่ยวิธีการขัดของเขาคือวิธีการลูบ
ครับ
เอาอีกเหมือนกัน
เอาเหมือนกัน
เอาอย่างเดียวก็คือลูบออก
ไม่อินนะ
ไม่อินไม่ได้ทุกอย่างอินไม่ได้ฮะถ้าอินแล้วจะเกิดริ้วรอย
ไม่อินนะ ฮะ อ๋ออินคือมันย้อนรูขุมขน
ย้อนรูขุมขนแล้วก็ดันรอยย่นให้กลับเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นบนใบหน้าเนี่ยไม่มีตรงไหนเลยที่อินต้องเอาอย่างเดียว
คือเอาคือออกอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
ช่วงหน้าผากก็เอาเหมือนกัน
ใช่ครับ up and out เช่นกัน
up and out นะครับ
หาสำหรับตัว Dramatic ตรงนี้จะใช้วิธีการลูบ
ครับ
แล้วก็ไม่มีการย้อนกลับ
อืม
ลูบออกอย่างเดียวแล้วก็ยกมือขึ้นแล้วก็ลูบขึ้นเริ่มต้นใหม่ ไม่มีการดันกลับ
อ๋อ ครับ
ถ้าดันกลับก็จะทำให้เกิดรอยย่น
นะครับอันนั้นเป็นขั้นตอนหรือเป็นเทคนิคพิเศษ
ฮะใช่
ในการขัด
ฮะใช่แล้วก็ต้องสิ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องไม่ทาใกล้บริเวณใกล้ใต้ตา
นะครับ คือเว้นไว้
เว้นไว้เลยห่างๆเพราะว่าผิวบริเวณนี้อ่อนโยนมากไม่ควรขัด
ครับ เว้นเฉพาะริมฝีปากหรือรอบๆริมฝีปากด้วย
ริมฝีปากไม่ทาริมฝีปากไม่ขัด
ครับ
ก็ทาครีมโลชั่นบริเวณรอบๆริมฝีปากได้
ทาได้
ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ขัดหน้าแล้วก็จะเป็นขั้นตอนของการใช้ soft mask
ครับ
ครับ soft mask เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติในการช่วยดูดสิ่งสกปรก
อืม
ที่อยู่ลึกลงไปในผิว
ครับ
ให้สะอาดมากขึ้น
ครับ
ในขณะที่ช่วยลดความมันส่วนเกินบนใบหน้าครับ
อย่างที่สองนอกจากนั้นเขายังช่วยควบคุมความมัน
ควบคุมความมันใช่
ให้มันมีความมันน้อยลงบนใบหน้า
ใช่ใช่ใช่พอพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็จะบอกสภาพผิว ไปแล้วโดยอ้อมๆแล้วว่ามันควรจะเหมาะกับผิวของใคร
ครับ เหมาะกับคนผมเดานะอาจารย์ผิวมัน
ฮะผิวมันหรือผิวผสม
ครับ
ฮะหรือผิวที่เป็นผิวธรรมดาก็ทำได้
อาจารย์แล้วถ้าคนที่ผิวผสมแต่มันเฉพาะ T-zone น่ะ
ครับ
แต่ว่าช่วงแก้มไม่มันอย่างเงี้ยเราทาเฉพาะช่วง T-zone อย่างเดียวได้ไหมฮะ
ก็ได้เพื่อลดความมันคนที่เป็นสิวอักเสบเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ
ฮะ
เกิดการกระจายของสิวได้ง่ายกว่าคนที่ปกติ เพราะฉะนั้นควรจะเลี่ยงดีกว่า
อ๋อ ครับ
ครีมตัวนี้เนี่ยเวลาพอกออกมาแล้วจะเหมือนเอาดินขาวมาพอกไว้ที่หน้าขาวเลยจะขาวและหนา
อาอาๆๆครับ
เพราะฉะนั้นมัน จะแห้งและเหนียวมากแล้วมันก็จะเริ่มตึงเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างนี้เนี่ยก็ควรจะพักผ่อนหน้าไม่ต้องมีการขยับของกล้ามเนื้อก็จะดี
ครับ ห้ามคุยห้าม
คุยได้อะแต่ว่าอย่าขยับกล้ามเนื้อ
วิธีการทำความสะอาดออกคือล้างออกเช็ดออกล้างด้วยโฟมหรือว่ายังไงครับ
ไม่ๆๆครับก็ใช้ฟองน้ำชุบน้ำหรือใช้สำลีชุบน้ำเช็ดออกจนสะอาด
ครับ อืม
ครับ
ค่อยๆเช็ดออกจนสะอาดทั้งหมด
ครับครับๆ
นะครับเสร็จแล้วมาเป็นขั้นตอนที่3ต่อแล้ว
ขั้นตอนที่3ก็จะเป็นขั้นตอนของการปรนนิบัติผิวที่อ่อนโยนและนุ่มนวลช่วยเติมความชุ่มชื้น
ครับ ครับ
ด้วยการใช้ massage cream facial massage cream
ครับ
เป็นครีมนวดหน้า
อืมเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้แหละขั้นตอนที่3ถ้าคนที่ผิวแห้งมากๆทำได้
ใช่เพราะ
คนที่ผิวมันก็ทำได้
ก็ทำได้แต่ว่าไม่ต้องบ่อย
ครับ อืม
เราต้องมั่นใจว่ามันแล้วไม่ไปกระตุ้นสิวถ้าเป็นคนที่ผิวมันแล้วสิวขึ้นง่ายก็ไม่ควร
อืม เอาล่ะงั้นต้องให้ความสนใจกับขั้นตอนที่3เป็นพิเศษแล้วแหละว่าถ้าผิวแห้งทำได้บ่อยแค่ไหนครับ
ผิวแห้งทำได้อาทิตย์ละครั้งได้เลย
อาทิตย์ละ1ครั้งได้
เพราะว่ามันเป็นการกระตุ้นให้เส้นเลือดฝอย
ครับ
ทำงานสูบฉีด
ครับ
มาเลี้ยงที่เซลล์ผิวหน้า
ครับ
แล้วก็ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเพราะฉะนั้นผิวที่แห้งที่ถูกเติมความชุ่มชื้นด้วยครีมที่เข้มข้นเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะทำให้ผิวเนี่ยกลับมานุ่มนวลชุ่มชื้นไม่หยาบกร้าน
ครับ ครับ
แล้วก็มีเลือดฝาดด้วย
ครับแล้วคนที่ผิวมันล่ะครับอาจารย์
คนที่ผิวมันก็ไปเติมความมันจริงๆแล้วจะถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่ก็ไม่จำเป็น
อืมวิธีการนวดล่ะอาจารย์
ง่ายมากสำหรับทำตัวเองนะฮะ
ครับ
นวดท่าก้นหอยวนออก
อืมคือทั้งหน้าเลย
เกือบทั้งใบหน้าได้เกือบทั้งใบหน้าเป็นท่านวดเบสิก
เกือบ ครับ
ซึ่งสามารถทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆที่บ้านได้
อาจารย์แล้วปริมาณของการใช้เนื้อครีมต้องใช้เยอะแค่ไหน
ต้องเยอะพอสมควรเพื่อให้ผิวหน้าในขณะที่นวดเนี่ยต้องลื่นไม่ฝืดเพราะว่าถ้าเกิดใช้น้อยเนี่ยมันจะฝืดจะทำให้การนวดหน้าเนี่ยเกิดอาการเสียดสีหรือระคายเคืองได้ต้องทำให้มันและลื่นเลยถ้ารู้สึกว่าขณะที่กำลังนวดแล้วมันฝืดต้องควรเติมทันทีอย่าปล่อยให้หน้าฝืดเด็ดขาด
อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ คราวนี้เวลานวดเราต้องเว้นรอบดวงตาไว้อีกไหม
รอบดวงตามีท่านวดทำตัวเองอาจจะยากนิดนึงนะทำตัวเองอาจจะยากนิดนึง
ครับ ครับ
จะใช้นิ้วมือ1นิ้วหรือ2นิ้วก็ได้นะครับ
ครับ นวดไปแบบนี้นะครับ
แต่ต้องเบามากแต่ถ้าหากว่าใช้2มือไม่ได้ก็ใช้แค่นิ้วเดียวแล้วใช้นิ้วนางหรือนิ้วก้อยเท่านั้น
เบามากเบามากๆครับ อา
เป็นนิ้วที่มีน้ำหนักเบา
ครับนิ้วนางก็ถูออกไป
ไล่เบาๆไปถึงหางตาแล้วก็กลับมา
ไล่เบาๆไป การทำความสะอาดเจ้าตัวครีมนวดเนี่ยอาจารย์
ก็ใช้สำลีชุบน้ำหรือฟองน้ำชุบน้ำเช็ดออกเหมือนเดิม
ยังไม่มีขั้นตอนไหนที่ต้องใช้โฟมล้างออกเลย
ไม่ครับ เราใช้โฟมล้างหน้าครั้งแรกครั้งเดียว
อืม
ตอนเริ่มต้นถ้าจะใช้
ครับแต่ถ้าบางคนบอกว่าเอ๊ะฉันโอเคกับการที่ใช้
ฮะ
cleansing อย่างเดียวก็โอเคก็ได้เหมือนกัน
ก็ใช่เช่นกัน
ขั้นตอนสุดท้ายเราทำอะไรกับเรา
หากก็จะเป็นการพอก
ผิวหน้าต่อ ครับ
หากเป็นการพอกอีกหนึ่งชนิดนะเป็นการพอกเพื่อบำรุงผิวและเติมความชุ่มชื้นโดยเฉพาะ
ครับ โอ้การพอกนี่มันสบายมาก
ครับแล้วก็พอกด้วย Dramatic Cooling Mask
ครับ
ชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่า Cooling Mask
cooling คือเย็นแน่ๆ
เวลาพอกเราก็จะให้ความเย็นกับผิวเล็กน้อยแล้วเนื้อครีมเนี่ยก็จะมีความชุ่มชื้นสูงแล้วก็เข้มข้นมาก
คือเย็นสบายผิวหน้านั่นเอง
ครับก็แล้วก็พอกทิ้งนานด้วย20นาที
ครับ
15-20 นาที
คือพอกปั๊บหลับได้เลยอาจารย์ครับปริมาณในการพอกใช้เยอะเท่าไหร่
1นิ้วโป้งอีกแล้วแหละอย่างน้อย
แค่นั้นเอง
อย่างน้อยก็1นิ้วโป้ง
คือพอบีบใส่ฝ่ามือปั๊บเราแต้มตามบริเวณหน้าแล้วลูบ
จะใช้นิ้วหรือพู่กันก็ได้ถ้าหากว่าไม่มีพู่กันก็ใช้นิ้วก็ได้ก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าเลยรวมมาถึงถุงใต้ตาด้วยทำให้ผิวรู้สึกผ่อนคลาย
ครับ ครับ
แล้วก็ช่วยให้ผิวมีความยืดหยุ่น
เสร็จจากขั้นตอนนี้แล้วก็ทำความสะอาดหน้าได้ตามปกติ
กับก็ใช้สำลีชุบน้ำหรือฟองน้ำชุบน้ำเช็ดออกเหมือนเดิมโดยการใช้โทนเนอร์หรือ
ครับ
essence แล้วค่อยบำรุงผิวจริงๆตามมาอีกที
ครับ อ๋อคือใช้ essence ในขั้นตอนสุดท้ายหลังจากมาสก์หน้า
ครับอีกครั้งหนึ่ง ฮะ
นี่ถือเป็นการปรนนิบัติผิวแบบพิเศษโดยเฉพาะเลยนะฮะอาจารย์
ฮะ เลือกตามสภาพผิวแล้วทำขั้นตอนที่เหมาะสมกับสภาพผิวจริงๆจะดีที่สุดเลยฮะ
ครับ ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราได้รับความรู้ในเรื่องของการปรนนิบัติผิวหน้าเพื่อทำให้หน้าของเราเนี่ยชะลอความชรา
ครับ
ชะลอความชรานะฮะแล้วก็ช่วย
แล้วก็ลด
ลดด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ลดปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอยากให้มีริ้วรอยที่มันดูจางลงอยากให้ผิวหน้ามันสบายมากขึ้นนะครับแล้วก็ควบคุมความมันได้ด้วย
ฮะ ฮะ ใช่ครับ
นะครับเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งทีเดียวครับเป็นความพิเศษทีเดียวเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ได้รับความรู้มากๆเลยครับต้องขอขอบพระคุณครับอาจารย์วิชาญเวชสุวรรณขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับ
ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับสนับสนุนโดย Giffarine Creamy Soft Mask ครับอยากให้คุณมีสุขภาพผิวหน้าที่สดใสเนียนนุ่มครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากจะพูดคุยกับเราครับสามารถส่งอีเมลมาคุยกับเราได้ครับในรายการ Giff me five @giffarinechannel.com ครับหรือติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้ที่ทาง Facebook ครับหรือชมรายการย้อนหลังก็ได้ครับที่ www.giffarinechannel.com ครับสำหรับวันนี้ครับผมการุณชางประยูรครับและอาจารย์วิชาญเวชสุวรรณต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับครั้งหน้าพบกันใหม่นะครับอย่าลืมติดตามครับสวัสดีครับ